โอ้โห
ขอเสียงให้โดเมียหนะครับ ระวังตกเวทีลูก มา
ลูกระวังลูกระวัง ระวังนะลูก เออ
งั้นแหละไม่เคยทำมันได้เลยบอกว่าจะลบทุกทีพูดกี่ครั้งแล้วยังไงในตอนสุดท้ายก็แบบนี้เขียนเอาไว้ข้างในใจก็ไม่มีใครรู้นี่ ลบมากแค่ไหนยิ่งรักเธอ ฉัน
โดโดเมียลูกทำพร้อมกันด้วย
เอาพร้อมกันพร้อมกันนะฮะ
หนึ่งสองสาม
สองสาม
ไหน
อ๋อด้านด้านนี้บอกด้านนี้ไม่เห็น
อ๋อด้านนี้ไม่เห็น
อ๋อด้าน
เออด้าน
เลยครับ
ด้านนั้นไม่เห็น
นี้บอกด้านนี้
โอ้โห
ตัวเอง
จ๋า
เออ
สาแก่ใจพวกเธอหรือยังจ๊ะ
คือ คือไม่ได้สาแก่ใจแค่ด้านหน้านะ
ครับ
ด้านข้างก็ด้วย คือตอน
ชี ชีเสิร์ฟชีอะไรนะชีตบชีเหวียง
คือเสิร์ฟ
ชีลับ
ที่รับ
อ่าลบ
ตบลงปั๊บที่ตบลงปึ้งเลยทีเดียวนะฮะเออ
ปึ้ง
เออ
จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยคุณ อ๋อ
โอ้ จุดพี่ ได้ขึ้น
คือตอนลงไม่เท่าไหร่ตอนขึ้นว่ากันอีกทีอย่าขึ้นเร็วเดี๋ยวหน้ามืดนะฮะโอ้ที่รักทุกท่านจ๋าน้องโดเมียเต้นเก่งไหม
เก่งไหม
โอ้
จริงๆแต่แต่คือผมไม่ได้เลี้ยงแมวครับแต่อยู่กับคนคนหนึ่งเนี่ยก็เหมือนมีแมวอยู่ข้างตัวอยู่แล้ว
อ้าว จริงไหม
จริง
แมวแมวอยู่
ส่องกระจกแล้วก็อ่ะ
ไป
อ่ะ
โอ๊ย
เมียวเล็กใช่
ฉันมาทำ
รู้รู้ว่าเหนื่อยมากๆเลยเนี่ย
โอ้ เสร็จแล้วอย่าลืมมาหาอะไรกินกันด้วยนะครับ